ดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ก็อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ จับคู่มาเจอกับท่านนะครับ ที่มีนามว่าขุน ผู้ร้ายนะครับโอ้โหเป็นตัวแทนอำเภอนะครับ มาด้วยเรตติ้งนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสอง นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าโยงซ้ายสไตล์ไก่เก้าฟ้านะครับปูสามไปเรียบร้อยทิมริมครับนะครับ ทิมสวนมาแบบนี้ก็ปักใส่โคนให้กินสองไปเลยนะครับ แต่เรามีแต้มหลังนะครับที่ซ่อนไว้นะครับจังหวะนี้กินครับกินมากินกลับไม่โกงนะครับ คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินเห็นไหมครับจะมีเบี้ยอีกหนึ่งตัวที่ขาดอยู่นะครับ ก็กินตัดเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะได้กินเบี้ยสองหนึ่งนะได้เปรียบเบี้ยหนึ่งตัวแล้วครับ นะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อนะครับ ขึ้นขุนนะครับขึ้นขุนเราก็แทงเบี้ยใส่ม้า แทงเบี้ยใส่ม้านะครับเพื่อป้องกัน ป้องกันแท่นอ่าให้ม้ากลับไปก่อนนะครับ อ่ะแทงใส่ม้าไปก่อนครับนะครับ เอาม้ามาต่อ เอาเม็ดไปไล่ครับ นะครับ กินม้ากินมากินกลับไม่โกงครับก็กินกันครับ กินกันความสัมพันธ์ยังอยู่นะครับยังแน่นแฟ้นเหมือนเดิมนะครับคู่ต่อสู้ก็อ่ามาแบบนี้ ค้ำไว้ก่อนไหมนะครับ ป้องกันเม็ดนะครับ เม็ด ของสีแดงไหลเข้ามานะครับ ทิ่มเบี้ยมาแบบนี้ก็ ไม่มีอะไรครับนะครับเรือเราผูกกันแล้วครับ ไหลโคนขึ้นไปทางด้านปีกขวาบ้างนะครับเราก็จะไปลงบ่อนะครับในอนาคต อืมจริงๆเราน่าจะถอยม้าก่อนนะ ถอยม้ามากันบ่อ ถ้าคู่ต่อสู้ลอยเบี้ยมานี่ ลอยเบี้ยมาก็กินนะครับ ก็เบี้ยไม่สวยนิดนึงแต่ว่า จังหวะนี้ถอยม้ามาก่อนดีกว่านะครับ ถอยม้ามาแล้ว เอาเม็ดกินเอาเม็ดกินเข้ามาแลกกับเราแน่เอาเบี้ยกินดีกว่านะครับ เอาเรือมาแบบนี้คู่ต่อสู้ก็พยายามที่จะบุกเราหน้าดูนะครับ นะครับ ดันคนขึ้นไปเขาซ้อนเรือเราหลบเรือ ครับเขากดเราขยับขุนผูกโคน ผูกแบบตากดด้วยอ่ะปั่นดันขึ้นไปครับ นะครับ เรือมาแล้วครับมาแล้ว ก็เป็นไฟบังคับนะครับ ถ้ากินเขาจะได้หงายโคนเขาจะไหลเข้ามานะครับ ดังนั้นเราก็ไม่กินนะครับ ปลูกเบี้ยไว้นะครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะเดินเรือมากดนะครับกดแล้วก็ อืมขยับลงมาก็ได้นะครับแต่ว่า ต้องการให้เรือถึงกันครับก็อยู่ตากดนิดนึงนะครับเราก็มีป้อมค่ายของเรานะครับ นะครับ มีทั้งเม็ดมีทั้งโคนทั้งม้าเบี้ยอ่ะ ไม่ใช่ค่ายบางระจันนะครับ <laughs> เป็นค่าย เป็นค่ายในหมากรุกนะครับจังหวะนี้ไหลโคนได้ไหม จะเอาม้ามาจับเม็ดเหรอ ไม่กินขุนกิน ไหลโคนขึ้นไปก่อนครับ ก็เสียคลองเรือไปแล้วนะครับก็พยายามที่จะตีเขาบ้างนะครับคู่ต่อสู้ก็เอาเม็ดเข้ามา เข้ามาผูกเบี้ยกันไว้ เหมือนรู้ว่าเราจะเอาเรือไปกดนะครับคู่ต่อสู้ก็กันไว้นะครับจังหวะนี้ก็ยกม้าไปนะครับจับกินเบี้ยทางนู้นดีกว่า นะครับ แต่กดต้องกดแน่ครับเอาเรือมากดอีกทีนึงก็สวยนะครับก็กินสองหนึ่งไปนะครับ เบี้ยริมจะผูกหรือเปล่านะครับ ถ้าเดินขุนไปผูกเบี้ยริม เราก็จะเอาโคนปักลุกกินเบี้ยฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับคู่ต่อสู้เลือกที่จะถอยม้าไปผูกนะครับหน้าขุนตัวเองก็กินลุกไปก่อนครับนะครับ ขุนหลบฉากไปแล้วก็กลับมานะครับตีหัวแล้วเข้าบ้านก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับไก่เก้าฟ้าก็ไม่ใช่คนเก่งกาจสามารถอะไรนะครับก็ ชอบที่จะเล่นหมากรุกนะครับเป็นการ ได้ใช้สมองอยู่ตลอดเวลานะครับ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้นะครับโอ้โหเรือมาสองลำแบบนี้แพ็คคู่นะครับมาลำเดียวไม่พอนะครับ มาขนาดนี้ก็กินเข้าไปก่อนครับนะครับจังหวะนี้เราใช้ม้ากินครับนะครับ คลองเรือเราเปิดแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเข้าไปอืม เขาเดินม้ามาอีกตัวหนึ่งกินเม็ดนี่เม็ดฟรีนะครับ อืมก็ต้องพยายามโจมตีก่อนนะครับ เรือไปกดได้ไหม ถอยหลังกลับมาครับนะครับเขามาจับเราแล้วนะครับ ตอนนี้ค่ายเราจะแตกหรือเปล่านะครับ เราก็ตีค่ายเขาก่อนบ้างนะครับค่ายของคู่ต่อสู้ก็มีแค่ มีแค่โคนนะครับโคนตัวเดียวนะครับ จังหวะนี้ก็เอาม้ากินเข้าไปครับถ้าเขากินเม็ดนะครับเอาม้ากินเม็ดเราจะไม่ตอบโต้กับม้านะครับแต่เราจะใช้เรือกินโคนนะครับแล้วก็สกรูกลับมากินม้าครับคู่ต่อสู้รู้ทันนะครับ ทันถอยโคนไปแล้ว เอาไงต่อเอาเรือลุกไหมเรือลุกเข้าไป เอาเรือลุกไปไปทีหนึ่งก่อนนะครับ ดูอาการก่อนปั๊บ ขึ้นมา จะขึ้นไปอยู่หน้าโคนขึ้นมาติดม้านะครับ ลุก ลุก ลุกกินลุก ไปลุกก่อนอ้าวหลบไปทางนู้นก็ใช้ม้ารุกอีกทีครับนะครับ รุกนะครับ ให้ จะหลบมาไหมจะหลบมาแบบนี้ก็รุกต่อม้าเลยครับนะครับ เราต้องรีบทำลายม้าตรงนี้นะครับเพราะว่าค่ายเราจะแตกนะครับนะครับทำเบี้ยกินขึ้นไป สวัสดีกดครับกดครับ นะครับ เราก็มาดูกันครับว่า ค่ายใครกับใครจะแข็งแกร่งกว่ากันครับจังหวะนี้ก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลอยเบี้ยครับครับตัวที่ดันขึ้นไปเนี่ย ลอยเบี้ยใส่โคนปักใส่โคน โคนกินเบี้ยไหม นะครับปักใส่โคนขึ้นไปครับ โคนจะไปไหนโคนมีปัญหาเอากินแบบนี้ก็เอาเรือกินลุกครับนะครับแล้วก็ลุกกินโคนอีกทีหนึ่งนะครับคู่ต่อสู้ไม่ไม่สามารถเอาไปปิดได้นะครับปิดก็โดนเอาเรือกินลุกอีกอ่ะ คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับนะครับก็ สวยงามครับตามท้องเรื่องนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทาง YouTube ก็ดีนะครับ หรือทาง TikTok ก็ดีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ